แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อนนะครับวันที่ สิบสอง กับวันที่ สิบสาม มีนาคม หกหก ครับจะมีจังหวัดไหนบ้างเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับผมท่านผู้ชมครับมีการแจ้งเตือนพายุฤดูร้อนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ สิบสอง กับ สิบสาม มีนาคม หกหก นะครับโดยวันที่ สิบสอง มีนาคม หกหก นะครับภาคเหนือที่ต้องระวังนะครับก็คือจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์พิจิตรสุโขทัยกำแพงเพชรและจังหวัดตากครับส่วนภาคอีสานก็ให้ระวังจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายและบึงกาฬครับผมพื้นที่สีเหลืองคือพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฝนฟ้าคะนองปานกลางครับถ้าเป็นสีแดงคือพื้นที่เสี่ยงพายุฝนฟ้าคะนองมากนะครับผมก็ก็คือจะมีจังหวัดเชียงรายพะเยาแล้วก็น่านนะครับผมส่วนในวันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนทางพื้นที่ภาคเหนือได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่ตากนะครับอันนี้จังหวัดที่เป็นสีแดงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับอุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ครับภาคอีสานก็มีเลยหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีชัยภูมิและนครราชสีมาครับภาคกลางก็ได้แก่จังหวัดสระบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐมสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครรวมทั้งกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลครับส่วนภาคตะวันออกก็ให้ระวังจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดครับ ท่านผู้ชมครับก็จะสอดคล้องกับการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับฉบับที่เจ็ดนะครับจะมีผลกระทบของพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคม หกหก ครับใจความดังนี้ครับผมบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและก็ทะเลจีนใต้ประกอบกับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลและภาคตะวันออกมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางพื้นที่รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นไว้ด้วยครับโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะครับผม ส่วนในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับ สิบสี่ มีนาคมก็จะมีให้ระวังในเฉพาะภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราด อันนี้ประกาศล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศณวันที่ สิบสอง มีนาคม ช่วงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกานะครับผม พื้นที่ของท่านอากาศเป็นไงบ้าง แล้วก็มีพายุฝนฟ้าคะนองบ้างหรือยังก็รายงานสภาพอากาศกันได้ใต้คลิปนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดลำพูนก็มีฟ้าร้องท่านผู้ชม แต่ที่บ้านผมยังไม่ตกนะ ที่อำเภอแม่ทายังไม่ตก พื้นที่ไหนฝนตกมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นก็แจ้งข่าวกันได้ใต้คลิป แล้วก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ